ล่างบาทตะบ่
ล้างเรียบร้อยแล้ว
จับได้บ่เนาะ
โอ้ยล้างภายในพร้อมนะ
โอ้โห
โอ้ปลาดุก
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เลยบ่ได้ซ้ำ
เนาะ
ครับผมก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมแล้วก็ FC เราคนติดตามทุกท่านเลยนะครับ มื้อนี้ผมหนุ่มอีสานบ้านดอนครับวันว่างๆมื้อนี้มาสูบปลาครับผม แม่ มองหน้า นะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับผม ใส่ไดโวยานมันบ่แห้ง ติดตั้งปั๊มเพิ่ม ใส่เครื่องสูบน้ำเพิ่ม
เดียวกันมัน กันเปียก กันเปียกเลยนะพอเช็ดแห้งแล้วมันอยู่ ใส่นะ น้ำแข็ง
บอกยังมาห้องบอกพวกสังกะสียัง
มือนี้ผมมีสึกหรอ จ้า
เหมาสา500สิคุ้มมาเนี่ย
ปลาในตำนาน
ปลาในตำนาน
เอาปลา
เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อครับ ที่เป็นไดโวครับยามมันบ่แห้งนะครับผม ก็เลยเอา เครื่องสูบน้ำมาสูบอีกนะครับตอนนี้มาสูบเพิ่มนะครับแต่ยามมันบ่แห้ง เพราะว่ามันจะแห้งช้านะครับสูบไปตั้งโดนแล้วลงไปประมาณศอกเดียวเลยออกเครื่อง สูบน้ำมาสูบเพิ่ม ไปติดตามกันต่อครับ ขาน้ำแห้งครับ เหมาสา500สิคุ้มมาเนี่ย ครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผม
หมดแล้วเหรอคะ มาไหน
ขณะรอเก็บปลา
ค่ะมีแต่น้ำแดงค่ะน้ำแดงเขียวไม่มีน้ำแดง
บ่ให้
พ่อกับลงพ่อ
บ่
มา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 น้ำแดงก็ว่าน้ำเขียวมามามา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่สุภาพไม่เล่นครับพอแล้วพอแล้ว
บรรยากาศรอเก็บปลาครับ น้ำใกล้แห้งแล้ว
ค่ะ มาก่อน ว่าเห็นไก่ระวังก็พี่นิวรู้ ไปข้าวเนาะ
มาแล้วพี่ สปอนเซอร์ไง
ค่าแรงนี่น้องอุ้ยมือละ250อุ้ยเอาไปเฮ็ดงานมือละ100
เอาไปเฮ็ดงานแล้วบ่
ไป3 มื้อนี่ละ
ต้องนั่นด้วยคน เอาไม่ผสมเลย ลื่นไปบ้าน ไปอุดรนั่นเราไป
คอยลงมา
เนี่ย จมทุกนั่นแม่เบิ่งด้วยนะ แม่ยะถาเบิ่งด้วยจมทุกนั่น
คุ้มน่ะ
ถ้ากันคือจับ
เออ
เตรียมเก็บครับผม โน่นทีมงานถ่ายเก็บ อันนี้เป็นทีมงานถ่ายเก็บนะครับผม เหมาอยู่500นะครับ เอา ครับที่คุ้มมาคุ้มนะครับผม เอาบรรยากาศมาฝากกันครับ
เอา
โอ้ย บักใจเลยเก็บเลย
ห้องเพื่อน
ปลา
ไล่ขึ้นแล้ว
ดังไหมดัง
เอาลงไปหุ่นก้อน
บ่ต้องไล่คนขึ้นก่อน
เอา
ถึงแล้ว
เออน่ะขวดมา
น้ำเขาเฮ็ดป้องกันหมดแล้ว
เพื่อ โอ้ยเพื่อความปลอดภัย
เอาอย่ามันไปเหยียบแต่
เราอย่าประมาทมัน
ตั้งถึงไว้ยังไง
ไป ประกันหาเก็บหอยก่อนก็ได้
เอาไรโบ้ลงแล้วกัน
ก่อนเก็บ
ช่วยยังสิบ่ช่วยตื้มบ่ได้เฮา
โอ้ยอีกโดนวิปลาดุกใหญ่นุ่มนั่นไล่สายยาง
ใช่ ตะไคร้อัน
เอ๊ะตัวบางใหญ่เลย
น้ำนิดหน่อยนึงเอากันสาวก็ได้
ตัวนี้ด้วย
ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นให้มันแห้ง
สองตัว
ไม่กล้าจับแล้วยันปัก
อย่าแม่นมันเข้าช่วยแล้วล่ะ ทุบหัวอยู่ โอ้น้ำอยู่หั่นน่ะ เห็นว่าปลาเค็ง บ่เออ อันว่าไปเอิ้นมายังไม่มาให้เก็บ
ขั้น
เฮ้ยเพิ่นใส่ผัวมันเจ็บว่าเพิ่นเอื้อนผัวมันเป็นกำลังใจให้เพิ่น
มาเก็บเขาแม่
นาน เอื้อนผัวมันเป็นกำลังใจให้เพิ่น
แต่งตัวอยากที่แกสิลงมาเก็บมันสิลงให้ลงมาเก็บปลาก็ไม่น้อยเห็นมา
มัน
ปลาไงปลาไง
เอาจับดังช่วยกันเนี่ย
ยายเพิ่นมากุ้งเดี๋ยวดูยายเพิ่น
เดี๋ยวมันไหลมา
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยกูจับไปเลย
ให้กูจับปลาคอใหญ่ด้วย
กูบ่จับมาโดนแล้ว ยายเพิ่นตักเอากุ้งนะเถอะ
ไล่มากป้า
กูเศษมาพากันบ่ย่านตาย กูเศษว่าเขาถ้ากันย่านตายก็แล้วกูเศษว่าพากันบ่ย่านละบาดนี่
ปลาแล่น
ป้ามันซุ่มนี่กันไฟช็อตดับทันทีเลย
นายเอ๊ะ
กวดกุ้งลงไปกวด
นายเอ๊ะ
เอาทางมาใส่มันปลาน้อยดู
นายเอ๊ะ
อ้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาหลังมาใส่
เอา
โอ้ย
นี่นะครับ เนาะ
เอาทางเขียวนะมาใส่ดู
นี่ไงถังอยู่ข้างๆนี่นะ
ปลาน้อย
โอ้ยถังเขียว
พูดให้มันขาวๆเลย
พูดให้มันขาวๆอ่ะ
ไอ้
น้อยน้อยมึงอย่าเข้า
เหมาสา500นี่คุ้มบ่นะหอม
คุ้มคุ้มคุ้ม500 500
เอา
พ่อกันตู้เทศตู้ไปเอาตู้กันดู
อันนี้คุ้มวะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ทีมงานนุ่มอีสานมันดอนจะมีแต่นาเขา
ผู้ใดเก็บรถปลาตัวน้อยเขาจะแม่มันจะตัวใหญ่นี่ละ
เงี้ย
สั่งได้นะคะ สั่งได้
แค่คู่ปลาเบิ่งดู
500 500สั่งได้เลย
ผู้ดันไทยแต่เมีย
ให้เอายังหอม
บ่ เดี๋ยวมาเห็นแต่เมียหรอก
เหมาสาด้วยนี่เสาเหมาสา500
รักษา500
เหมาสานี่500คุ้มบ่นี่500
จับจับไปนะ
ตู้เยี่ยมตัว
คำทาน
ปลาดุกโลละ200บ่ซ้ำเนี่ย
ปลาเสียงไม่ได้พุ่งเขาก็บอก
หักข้อไว้ดิ
เสียงใส่ได้คกส่งไว้บ่เหรอ
ครับ
พุ่งไงๆน่ะเขาคงจักว่ามีปลาเนี่ย
หาบ่เสียงได้
เอา
ไปแล้วกูดับไป
สั่งได้ค่ะ500 500
โอ้ยเขาไปเห็น
น้องหอม
ตรงมาที่ตัว
อีกตัวนึงอยู่นี่
ปลาเล็กบ่
ไงมันอุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใส่เกือบ2 ตัวละ
ยายพ่อแล้วสิมาเก็บบ่กุ้งออกมาทอดให้เราเด้
โซ่นะ
เอ้า
ว่าพี่อีกตัวนึงเขาเหยียบอยู่
ใส่ละหางขนาด
เนี่ยใช้คู่ทางนี่ดิ
ก็แจ้งเถอะวะจับได้สอง
ให้ลงมาเลยหอยมาทำไมตัว
ปลาดุกพร้อมนะ
ไม่ใช่ปลาดุกอ่ะ
นี่ดิ
โอ้ยแม่นยังเหรอ
หุดหุดหุดโซ่โอ้ย
นี่เลย นี่น่ะ
ระวังปลาดุกเด้อ
ระวังมือระวังมือ
ปลาดุกหลายอยู่ไง
มีได้ขีดตม
มันตอนใจยืนที่คุณอ่ะ
โอ้ย มันสิตายก่อน
โอ้ยจับก็ได้ดอกน้อยเอ้ยไป
เอาก็ได้ก็ไม่ต้องจับหัวมันตัวน้อง ปลาซิว
ยามหมูจะมาเพิ่งปลาดุกนะ เพิ่งเพิ่งเพียงนี่เพิ่งเพิ่งเรื่อง
ไปนี่เลยน้อยเนาะ
ใส่เลย
พุ่นทางดำ
ถังดำน้ำพุ่นน่ะ
ทางนี้ทางปลาซิวใครทางปลาซิวพ่อทางปลาซิวครับบ้านเนาะ บ้านเนาะ นิ่มล่างไว้เยอะ
แต่มันเหมือนของตะฟังเลยอยู่แล้วแต่ฟังน้ำเหอะอยู่เหมือนปลาดุกอะไร
คุ้มอยู่คุ้มอยู่500คุ้มอยู่
ดูไหม
ล่างบาทตะบด
จับได้บ่เนาะ
ล่างภายในพร้อมนะ
โอ้โห
โอ้ปลาดุก
แน่นอนแน่นอนแน่นอน เลยบ่ได้ซ้ำ เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวสิโซ่จับปลาสองมือให้เบิ่ง
โอ้โหโซ่จับปลาสดจักเทียด้วย ทายตะมูเลยโซ่จับปลาสดจักเทียได้ไหม
นี่แหละจับปลาสองมือ
โอ้ย ทายตะกล้องเลย จับเองได้ไหมไอ้นุ่มมาดอน
เป็นซิปบ่ได้เบิ่ง
ดูหนองปลาดุกดูนี่
ฮะ
ว่าปลาดุกอยู่หันนี่วะ
โอ้บัดนี้ปลาดุกปลาดุกบัดนี้
น้อย น้อยเฮ้ย
เนาะปลาสุดยอด
เดินไปเดินมาเหยียบ
500คุ้ม500คุ้ม
เอาละแปลงให้
ไปล่างไปล่าง
เอาไปด้วยคุณยังกำลังเรียกเลย นั่นล่ะ
โอ้ปักปวดซะด้วยนี่มันปวดมือๆอยู่หั่นตัวนี้ ตัวนี้ เราอยู่ทางนั้นก็สิมีนะ
พ่อประสบเหตุเด็กน้อยตายน้ำอยู่กัน ไอ้ลวงเศร้าปวดซ้ำปวดเด็กน้อยตกน้ำให้อยู่มันปืน อยู่หน้าบ้านกันได้ไหน แบกขึ้นไปหาฮอดพ่อพอดี งอกงอกงอกปืนเลยเด็กน้อย3-4 คน
นั่นน่ะปลาดุกบ่
จักไปดูปลาคอบุ
ปลาดุกบ่ปลาดุกบ่เบิ่งก่อน จับ
ปอ
เอ้า นุ่ม
โยนมาเลย
โยนไปนั่นเนาะ
นี่
ปลาแล่นลงมานี่เห็นเลย
เสียงหน่อยเป็นไรได้มันดี
ไปได้หนุ่มอีสานได้ปลาไหลบ่หนุ่มอีสาน
จังว่าคุ้มกับเมาส์บ่นี่500นี่เบิ่ง
เฮ้ยบ่ต้องเปิดดอกบ่เปิดเปิดเฉพาะ
จัดเลยปลาคอ
หยุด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  อุ้ยลงไปละ
มาลงกี่ตัวมาลงกี่ตัว
ไหว
ช่วงมายังจะตกลง
อันก็เรียกเป็ดอันปลาเป็ดกับปลานี่แหละ เป็ดปลา ปลาดุก
ไม่ได้ขาดมาเลย
โอ้ เตะแต่ปลาคอไหม
โอ้ยจับปลาความมือก่อนนะเบาอีสาน
ไปจับจากสองมือไปเลย
ไอ้ว่าบักนิ้วเป็นนอนโรงพยาบาลนี่กันมาท้อง นิ้วไห้ฟ้าแตกนิ้วบ่อยู่นิ้วย่านหมด ข้อมันตายดีเลย ยากเลย บ่ได้นอนโอ้ ก็ไปจนแก้ง เนี่ยหอยเชอรี่ให้เป็ดกินเด้อพ่อครูเด้อ
ครบกันแล้ว
โอ้มันลี่เรียนนุ่ม
เจ้าสะ
โอ้เจ้าสามาอีกแล้วเจ้าสาอีกตัวหนึ่งสองตัวเจ้าสาอีกตัว
เด้ ไอ้เหยียบไปเหยียบมาอยู่นี่ละมึง
เจ้าสะเจ้าสะ
เอ้า โอ้พุ่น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 
มันบ่ใกล้มันบ่ใกล้บ่เห็นตัวปลา
เกือบโลเลย ถึงไปส่วนนามันเอา
บ่ฮู้เอียนด้วยเนี่ย
อย่าไปตองมันอย่าไปตองมันเดี๋ยวก่อยบริหารมันดอก
บรรยากาศครับผม เหมาสา500ครับ นี่ย่างปลากินขางคู่สา สุดยอดของบรรยากาศครับผม
ใส่
บรรยากาศอีสานบ้านเฮา เก็บท่านมาแล้ว
คุณจะว่าไปเนี่ย
นี่ก็จะเป็นปลาคอครับ ส่วนมากสิมีแต่ปลาคอกับปลาดุก
มันง่อยเนี่ย
ท่านได้ว่าง
น้ำมันหลายคน
นะ ท่านได้ว่างปานนั้นนะ
ให้ลองแท้
ได้ของขัดปลาซิว
สิพาไปซิดกันซิดปลาเก่งอัน คันฮู้จักวิธีเอาปลาน่ะ
โอ้มันก็บ่รู้จักดอกก็บ่เก่งแล้วก็
สุดยอด
ปลาอยู่เพิ่นมันหลาย
บรรยากาศหนองสา
ปลาอยู่เพิ่นมันหลายของคนบ่ซิดนะคน ซิกเขาไปซิกเขานั่นเขาซิก
เอาหมดแล้วบ่เอาหมดแล้วบ่
ไปนั่งเบิ่งนี่โอ้ย
500เอาให้มันคุ้มนะ 500เหมาทั้ง 500
ปลาน่ะ เป็ดโดดน้ำลงไปน่ะ
มึงสู้ย่างปลาไปสู้ยายหอม
ปลาหมุดปลาน่ะ
รู้จักแต่หาซิดปลาโดกับปลา
ย่างอยู่ 4ตัวพ่อบ่ นิ่มวันไหน4ตัวพ่อบ่
คอนั่น รู้จักแต่สองอย่างนี่แหละ
บ่
วิธีเอามันนี่หามัน
กินข้าวสวยบ่
ไปซิดกินซื่อๆเนี่ยไปคัน
วายลืมมะขาม
มะกอกด้วยใช่
อุ้ยบ่แซ่บคือจังได้แซ่บบ่
ไม่แซ่บบ่
เดี๋ยวใส่แล้วแซ่บมือเอาแซ่บมือเอา
แซ่บคือเก่าละ
นี่อยู่ต้นเด้
มันฝาดบ่แม่นบ่
เออได้เห็นได้เบิ่งเลยตำอยู่ในก้อยเปิดหอมก้อยอันปลาซิวอยู่นี่
เอาใส่ก้อยกับใส่ต้มบ่คือกันได้โอ้ย
เคยเฮ็ดเที่ยวนึงนะคือบ่แซ่บแต่ว่าประกอบ
ประกอบใส่ต้มหนึ่งบ่แซ่บได้อเอาปลาคามาใส่
จังมาแล้ว
น้ำในกระถางเหลือลายปะ
ต้องเอาอย่างใส่นี่คือเป็นขาวๆ
เกียร์
อันนั้น
นะให้มันขึ้นอยู่ละ
น้ำในถังไม่ค่อยได้
บ้านนะครับมันมีปลา ไปเลี้ยงนะฮะ นี่จักหน่อยบุละหอยก็มีแต่ว่าเฮาบ่เห็นมัน
ภารกิจเสร็จสิ้น
ท่านบ่เอาเอาได้
เบิ่งยาทองแดงเขาจะลงมา
ตาเลี้ยงตาเลี้ยงแตกไข่แตกมันเด้อ
ยินมา
หอม
เบิ่งยาทองแดงเขาจะมา
ของนอกมันค่อยบ่ดีคือเลี้ยงไทยเฮาดอกโอ้แล้วนะบาดนี้
<laughs>
อาหารปลาแล้วกลับบ้านเฮาก็บาด
ลงมานะคะเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพ่อ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
มันเห็นกล้องมัน
เอาไก่ปีหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายเลย บ๊ายบายปีหน้าเจอกันใหม่ พาไปสวยก็ไม่อยากจะถ่าย บายปีหน้าเจอกัน
ครับผมก็เป็นบรรยากาศการสูบปลาครับผม เก็บของกลับบ้านกันละครับผมกะจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นำด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมหนุ่มอีสานบ้านดอนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจสูบปลาละ นะครับเหมาสาอยู่500นะครับผม เดี๋ยว ยังไงก็คอยติดตามกันไหมครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ